ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เอาจริงๆแล้วมาโน่ลั่นหมดเวลาของลองทีมแล้วคัดบอลโลกประเดิมจีนคือเกมชี้ชะตาของเขาโดยมาโน่โปรกิ้งลั่นจากนี้ไปช้างศึกไม่มีลองทีมอีกแล้ว สี่เกมอุ่นเครื่องเน้นสุดๆ ก่อนจะเริ่มคัดบอลโลกยอมรับว่า สอง เกมแรกเนี่ยชี้ชะตาต้องเปิดสนามชนะมังกรจีนแดงให้จงได้ โดยทางช้างศึกทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่มีโปรแกรมสำคัญฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง ที่จะอยู่กลุ่ม ซี ร่วมกับทางโสมขาวเกาหลีใต้ มหาอำนาจลูกหนังเอเชีย มังกรจีน และก็สิงคโปร์ หรือกวม โปรแกรมทีมไทยในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนพบจีน ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน จากนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเยือนสิงคโปร์ หรือกวม จากนั้นข้ามไปในปีหน้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเยือนเกาหลีใต้ วันที่ สิบหก มีนาคมเปิดบ้านพบกับทางเกาหลีใต้ วันที่ หก มิถุนายน เยือนจีน วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน เปิดบ้านพบกับทางสิงคโปร์หรือทีมชาติกวม โดยก่อนหน้านี้ถึงศึกคัดบอลโลกช้างศึกมีคิว สอง ฟีฟ่าเดย์รวมแล้ว สี่ แมตช์ คือฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ ช่วงปลายทีมฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสอง กันยายนที่มีอิรัก อินเดีย และก็เลบานอน และช่วงตุลาคมยกพลบุกยุโรปวันที่ สิบสอง ตุลาคมเยือนจอร์เจีย วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเยือนเอสโตเนีย นอกจากนี้ยังมีศึกใหญ่ในช่วงวันที่ สิบสอง มกราคมถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เป็นศึกเอเชียนคัพที่ประเทศกาตาร์ ซึ่งรอบแรกของไทย สิบหก มกราคม พบกีร์กิสถาน ยี่สิบเอ็ด มกราคม พบโอมาน ยี่สิบห้า มกราคม พบกับทางซาอุดิอาระเบีย โดยมาโน่โปรกิ้งหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ในรายการลุยสนามข่าวเย็นช่องทีสปอร์ตเจ็ด โดยพูดถึงกลุ่มคัดบอลโลกนะว่าแน่นอนว่าเกาหลีใต้แกร่งที่สุดแล้ว ไทยต้องแย่งกับจีนหรือไม่ก็สิงคโปร์กวม แต่เชื่อมั่นว่าถ้าได้ครบชุดผู้เล่นดีที่สุดนะฮะมีโอกาสโดยเฉพาะการเล่นในบ้านเป็นแรงผลักดันให้ทำผลงานได้ดี สิ่งสำคัญมากก็คือการมีผู้เล่นที่ดีที่สุด หวังว่ามาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมจะประสานสโมสรให้ได้ผู้เล่นดีที่สุดทีมไทยจะมีอยู่ สี่ เกม ก่อนจะคัดบอลโลกและเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดี ที่ผ่านมาลองทีมมาเยอะคิดว่าจะเป็น สี่ เกมที่ปรับให้พร้อมที่สุดแล้ว ยืนยันเน้นสุดๆไม่ทดลองแล้วในครั้งนี้ โดย Kings Cup ครั้งนี้เป้าหมายชัดเจนคือแชมป์ก่อนหน้านี้ทดสอบหน้าใหม่เยอะนะ เพราะเป็นเกมอุ่นเครื่อง แต่จากนี้เป็นต้นไปจะเอาจริงจะใช้คนที่พร้อมที่สุด ระบบที่พร้อมที่สุดจะเข้มข้นมากขึ้นตั้งแต่ Kings Cup มาโน่ได้กล่าว พร้อมระบุด้วยนะว่าจากการอุ่นเครื่องสองเกมล่าสุดที่เสมอไต้หวัน และก็ชนะฮ่องกง ได้ทดสอบดาวรุ่งอย่างนิโคลัสมิเกลสัน กับชานรงค์พรหมศรีแก้ว ว่ามีคุณภาพพอจะเล่นตัวจริงไหม มาโน่กล่าวด้วยนะว่าการเปิดคัดบอลโลกด้วยการเล่นในบ้านพบจีนถือว่าสำคัญที่สุดแล้วว่าจะมีหวังไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ถ้าชนะก่อนก็เพิ่มความมั่นใจถึงนัดต่อไปนัดแรกจะตัดสินชะตากรรมทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้ถ้าชนะในบ้านแล้วไปนอกไปเก็บนอกบ้านที่เยือนสิงคโปร์หรือกวมก็ได้หกแต้มเมื่อถึงเกมต่อไปไม่กดดันมากแม้เจอเกาหลีใต้ก็ตามที และเมื่อถามว่ามาโน่โปรกิ้งถึงเกมสำคัญของทีมชาติไทยในเจ็ดเดือนจากนี้ตั้งแต่คิงส์คัพจนถึงสองเกมของบอลโลกกับเกาหลีใต้ที่ตีความกันว่าน่าจะเป็นการตัดสินอนาคตของมาโน่นั้นหมายถึงสองเกมแรกที่จะลงสนามหรือไม่กุนซือช้างศึกยอมรับนะว่าแน่นอนครับเป็นการตัดสินอนาคตของตนเองด้วยที่พูดไปแบบนั้นเป็นความเชื่อมั่นถ้าพร้อมและมีการเตรียมทีมที่ดีก็จะดีพอที่จะเล่นกับทุกทีมในบ้านของเราได้ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมมากันครับ เอาได้ยังไงสาวอุบลราชธานีจารึกประวัติศาสตร์ลงสนามบนเวทีฟุตบอลโลกกับทีมชาติญี่ปุ่นในครั้งนี้ โดยสื่อญี่ปุ่นได้โพสต์ถึงมินะจังนะฮะจารึกประวัติศาสตร์สาวจังหวัดอุบลราชธานีจากประเทศไทยลงสนามเป็นตัวจริงครั้งแรกบนเวทีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งพบกับทีมชาตินอร์เวย์โดยข้อความระบุเลยนะว่าสาวอุบลคนเจแปนมินะทานากะศูนย์หน้าสาวทีมชาติญี่ปุ่นลูกครึ่งไทยมีชื่อลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติญี่ปุ่นในเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายซึ่งมินะจังเป็นลูกสาวชาวอุบลโดยกำเนิดก่อนจะย้ายไปเรียนและก็เริ่มเล่นฟุตบอลที่ญี่ปุ่นรวมทั้งยังเคยไปเล่นกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในเยอรมนีในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยนะโอ้โหเป็นว่างานนี้ดูแล้วเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นไทยนะฮะไม่ธรรมดาฝีไม้ลายมือก็ดีต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่ามีโอกาสที่ทีมชาติไทยจะดึงมาติดทีมชาติไหม เรามาดูประเด็นข่าวจอมมากันครับ เอาได้ยังไงโค้ชรักขอบคุณสโมสรปล่อยนักเตะลุยศึกอาเซียนลั่นเป้าเป้าหมายต่อไปคือแชมป์นะโดยกุนซือช้างศึกชุดยูยี่สิบสามปีขอบคุณสโมสรไทยลีกปล่อยนักเตะลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนบอกนอกปฏิทินฟีฟ่าเดย์โดยกันที่ทางอิสระศรีทโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเผยความพร้อมก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่จังหวัดระยองซึ่งทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม เอ ร่วมสายกับชาวเมียนมากัมพูชาและก็บรูไนโดยโค้ชรัฐได้เปิดเผยนะว่าต้องขอบคุณทุกสโมสรที่อนุญาตให้นักเตะมาร่วมทีมชาติไทยชุด ยี่สิบสาม ปีครั้งนี้ทางเราเข้าใจดีนะว่าทุกสโมสรอยู่ในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลใหม่และโปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนไม่ได้จัดการแข่งขันให้ตรงกับช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์แน่นอนว่าเราจะพยายามทำตรงนี้ให้ดีสุดนะสิ่งสำคัญก็คือในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เราจะต้องยกระดับนักกีฬาเหล่านี้เพื่อจะให้ทุกคนมีความพร้อมสำหรับการแข่งขันซึ่งถือว่าทุกคนยังคงมีโอกาสที่จะมีชื่อในการลุยชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรวมถึงรายการอื่นๆต่อไป นักเตะชุดนี้ถือว่ามีความพร้อมพอสมควรแม้จะขาดผู้เล่นหลายรายที่ติดภารกิจรับใช้ต้นสังกัดซึ่งเรานั้นมีเวลาเก็บตัวประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนแข่งนัดแรกในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเราจะมีเกมอุ่นเครื่องแบบปิดหนึ่งเกมเพื่อดูความพร้อมครั้งสุดท้ายส่วนของทางสตาฟโค้ชเรานั้นได้นิรุตสุระเสียง อดีตกองกลางทีมชาติไทยเข้ามาเป็นผู้ช่วยและก็ประสิทธิ์น่วมสาราเข้ามาทำหน้าที่โค้ชผู้รักษาประตูซึ่งประสบการณ์ของทั้งสองคนผมเชื่อว่าจะเข้ามาช่วยยกระดับนักเตะได้เป็นอย่างดีโดยเป้าหมายของเราแน่นอนว่าฐานะเจ้าภาพก็ต้องการที่จะเป็นแชมป์รายการนี้เช่นเดียวกันเราจะประเมินภาพรวมทั้งหมดแบบนัดต่อนัดและก็ทำตรงนี้ให้ดีสุดนะเพื่อจะให้ทีมพร้อมที่สุดแล้วสำหรับการลงสนามในทุกเกมของทัวร์นาเมนต์นี้โค้ชรักวันนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้าย สำหรับทางโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีศึกชิงแชมป์อาเซียนมีดังต่อไปนี้ไทยพบเมียนมาที่จังหวัดระยองสเตเดียมวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาบรูไนพบทีมชาติไทยที่ระยองสเตเดียมในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาและก็ไทยพบกัมพูชาที่ระยองสเตเดียมวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาขณะที่รอบรองชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองวันที่ สิบสี่ และก็ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงท่าเรือได้ตัวธีรศักดิ์และก็สินธาคัมแบ็กช่วยทีมหลังไปชุบวิชาที่เลสเตอร์นะโดยธีรศักดิ์เผยพิมายและก็สินธาบุญล่ากลับมาจากการฝึกวิชาที่เลสเตอร์ซิตี้เป็นเวลา ห้า สัปดาห์พร้อมกลับมาช่วยการท่าเรือ เอฟ ซี ลุยฤดูกาลใหม่นี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้การท่าเรือ เอฟ ซี ได้ส่งตัวสองแข้งอนาคตไกลของทีมอย่างทางธีรศักดิ์เผยพิมายและก็สินธาบุญราไปชุบวิชากับทางเลสเตอร์ซิตี้ที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลากว่า ห้า สัปดาห์ช่วงปิดฤดูกาลล่าสุดทั้งสองได้เดินทางกลับมาเข้าแคมป์สู่การท่าเรือ เอฟ ซี อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทั้งสองจะเข้ามาเป็นส่วนสำคัญของทีมและก็พร้อมช่วยทีมอย่างแน่นอนในเกมนัดเปิดสนามในศึกบริโวไทยลีก สองพันยี่สิบสาม ที่ต้องเจอกับทางนครปฐมยูไนเต็ดทีมแชมป์ไทยลีกสองในฤดูกาลที่ผ่านมาในครั้งนี้ ทั้งนี้ทางสลับทางโปรแกรมในศึกบริโวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นัดที่หนึ่ง การท่าเรือ เอฟ ซี เตรียมออกไปเยือนนครปฐมยูไนเต็ดในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐม ถ่ายทอดสดทางทางช่อง เอ อาร์ เอส Play True Vision และก็ Tree Broadband Giga ที วี ในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน โปรกิ้งสไตล์ ประจำวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ